พี่น้อง พร้อมเดินทางไปพักผ่อน ตามสถานที่ ท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่ อีกทั้งสถานที่บางแห่งได้จัดกิจกรรมรื่นเริง และมีประชาชน จังหวัดทหารบกสุรินทร์ และ พลตำรวจตรีกาญจพจน์ชัยสิริชาญพนา
เพื่อนข้าราชการนะครับทั้ง ทหารตำรวจฝ่ายพลเรือน องค์กร นะฮะ ท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบก ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านรองผู้ว่า
และลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ที่ การระดมกวาดล้างป้องกันอาชญากรรมและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ ประจำ
ก็ไป เยี่ยม จุดนะครับด่านแล้วก็จุดตรวจต่างๆนะครับซึ่งเราบูรณาการร่วมกันเช่นเดียวกันนะครับก็ให้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง
ภาพลักษณ์ที่ดีต่อการท่องเที่ยว สร้างความเชื่อมั่น
ครับรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมก็รู้สึกยินดีนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะถือว่า จังหวัดสุรินทร์ของเราเนี่ยเป็นจังหวัด ก็ถือว่าจังหวัดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับมีงานนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของปราสาทกับสังขะเนี่ยเข้ามา
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
มีชีวิตจะหาไม่ เราจะต้องฝาก
นี่จะเสียงพี่ป๋องแม่งเข้าอะ เขาไม่ถ่ายรวมกันบอก
นะครับก็คิดว่าถ้าช่วยกันอย่างเงี้ยมันก็จะลดได้ไปในตัวนะครับแล้วก็วันนี้ก็มา ปล่อยแถวนะครับรณรงค์ในการปล่อยแถวนะครับเพื่อกวาดล้างอาชญากรรม ครับก็เรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนนะเราก็ดำเนินการตามมาตรการต่างๆมาทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์นะครับแล้วก็ปีนี้ก็เหมือนกันก็เพิ่งเปิดจุดเปิดศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางท้องถนนไปเมื่อวานนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบห้าก็ระยะเวลาเจ็ดวันนะครับก็เป็นการบูรณาการกันทุกภาคส่วนเลยนะครับทุกหน่วยทั้ง ฝ่ายทหารตำรวจพลเรือนนะครับ แล้วก็มาตรการเนี่ยเราก็มีมาตรการหลักๆ ในเรื่องของ เอ่อเรื่องของถนนหนทางนะครับถนนหนทางเนี่ย จะสังเกตว่าช่วงนี้ก็มีการซ่อมแซม